สวัสดีครับ อยู่กันที่สนามคลอง 5 แบงคอกอเวนิวนะครับ วันนี้ก็มากับงานพลังเพื่อนครับแฮชแท็กงานพลังเพื่อน ตัวผมเองไม่ได้เอาชาเย็นมาลงนะครับ ก็ จะ มาเป็นเนี่ยครับ ขับรถไททันใช้งานมากับ รถ mini bike ครับ ไฟฟ้า ทำแบบทรงประมาณ Z50R ครับ แต่ว่าจริงๆมันคือรถจีนนะครับ รถแบบ รถไฟฟ้าเด็กอะครับ ผมเอามาพ่นสีมาหุ้มเบาะอะไรใหม่ก็ ให้ทรงมันคล้ายๆ Z50R เฉย นี่ก็คือมา ลองถ่ายให้ดูครับว่ารถแข่งภายในวันนี้งานพลังเพื่อนจะมีรุ่นไหนบ้างหรือว่ารถอะไรบ้างครับ อย่างคันนี้ก็เป็น Jazz TK ครับ น่าจะลงรุ่น Over 1800อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเทอร์โบครับเนี่ย นี่ก็เป็น K Turbo ครับเป็น EK9 นี่ก็ เป็น FC ครับ FC เครื่อง 300 ม้า ซึ่งเป็นของพี่โอโอเลี้ยงนะครับ ผมก็ติดตามอยู่ นี่ก็เป็นแจ๊สครับ นี่ก็แจ๊สเหมือนกัน โอ้ ส่วนนี่เป็นของอู่รุ่นพี่ผมเองครับ พี่ออฟบีโปครับผม สวัสดีครับพี่ เนี่ยเป็นเจเน็ตเขียวกับ พี่ออฟแล้วก็มีพี่นัทเป็นคนขับครับ เป็นคนคุมคันเร่ง สำหรับ K Turbo 700 ม้า เนี่ยครับเรามาดูรถซิ่งผ่านๆตาครับ นี่ก็เป็น Vios น่าจะเป็นเครื่องเต็มนะครับชุดนี้ โทษครับ โทษครับ นี่เป็นแคมเดี่ยวครับ อันนี้เป็น B Street น่าจะเป็นเนี่ยครับเป็น B เครื่องซิ่งกันหมดเลยก็โอ้ header ใหญ่มากครับแต่ละคัน รถผมเองก็เป็น 18 20 แบบว่าเดิมๆเลยครับ เนี่ยครับทรงแต่ละคันก็จะ NA จะเทอร์โบทรงเฟี้ยวทุกคันครับสำหรับงานวันนี้ EK9 Coupe BO เงี้ยครับ เนี่ยครับแต่ละคันก็ ผมก็พาวนให้ดูนะ เพราะว่านี่ เอา mini bike มาเพื่อการนี้ครับ เราซื้อขายอยู่แล้วเราก็ เอามาใช้เป็นประโยชน์ครับ นะครับ BO ล้อหลังเดฟๆเลย นะครับ3ประตู อันนี้เป็น FD ของรุ่นพี่ผมนะครับ ก็ 400 กว่าม้า เป็นเครื่อง 1,800 เทอร์โบ นี่ก็เป็นแจ๊ส น่าจะลงรุ่น Street Turbo กันหมดเลยครับ โอ้คันนี้ก็เป็น 4 ประตูครับ เป็น NA BNA นะครับสำหรับ B Street ใน วันนี้ก็เห็นวิ่งกันอยู่ 12 กว่าเลยครับ ถือว่าดุเดือดเหมือนกันครับ เพราะว่าอย่างผมเองเป็น 18 20 อย่างเงี้ย B นะ แต่ว่า เต็มที่แล้วน่าจะได้แค่ 13 ปลายครับ หรือว่าแบบ เอาแม่นๆเลยก็ 13.8 แล้วอะไรเงี้ยครับ คือ อยู่ยากมากครับเนี่ยครับอย่าง BNA เนี่ยสเต็ปแบบ โหดๆกันทุกคันเลยครับ ถือว่าอยู่ยากครับเครื่องเดิมสำหรับงานพลังเพื่อนปีนี้ เนี่ยครับ ทรงแต่ละคันนี่ก็ FD2 มั้งครับเนี่ย ถือว่าสวยเลย เนี่ยครับ NA หรือ Turbo ก็น่ากลัวทุกคันครับสำหรับปีนี้ เครื่องเดิมอยู่ลำบากครับผมบอกเลย เราก็ขับ mini bike ทรง Z50R แบบชิวๆไปครับวันนี้ ดูรถดูอะไรไปเอาเป็นวิทยาทานหรือว่า เป็นแรงบันดาลใจสำหรับการทำเครื่องใหม่ของผมครับ เดี๋ยวติดตามชมกันว่าผมจะไป step ไหนแต่ เอาไว้ก่อนครับเพราะว่ายังไม่ได้พร้อมยังไม่ได้ จะทำอะไร ในเร็วๆนี้นะแต่ก็อีกสักพักใหญ่ๆครับ เนี่ยครับ รถ พี่โอครับที่นั่งอยู่ก็ เป็น FD 400 ม้า เวลาดีสุดสำหรับ FD คันนี้ก็รุ่นพี่ผมบอกว่าประมาณ 13.2 อย่างเงี้ย 13.3 อย่างเจเน็ตเขียวก็อยู่ประมาณ 12.5 อะไรประมาณนี้มั้งครับ โอเค แล้ววันนี้สวัสดีครับ